สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา สอนเพื่อนๆพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อ ทำไปก่อนเนาะ แบบนี้นะคะ ก็เรามาดูวัสดุอุปกรณ์เลยเนาะ ก็จะมี กรรไกร นะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ แล้วก็ ตังเหรียญ แล้วก็เหรียญ แล้วก็ลูกปัดนะคะ อันนี้ปืนกาว เอาไว้สำหรับติดลูกปัดเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวริบบิ้นวันนี้จะใช้เป็น ริบบิ้นตาละคังนะคะ นี่เบอร์2จำนวน4เส้น ตัดความยาวอยู่ที่14นิ้ว อันนี้เพื่อไม่ต้องปรับความยาวเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็บอกเผื่อไปแล้วเนาะ ก็ตัดขึ้นมา4เส้นแล้วก็ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านด้วย นี่นะคะ โอเค ต่อไปก็พับเข้ามา พับทบพับเข้านะคะ4นิ้ว ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ขึ้นฐาน4โดยให้ด้านที่เป็นฝั่งสั้นอยู่ข้างบน ทุกเส้นนะคะเส้นที่1ตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ เส้นที่2ขวามือเส้นที่2คล้องเส้นที่1เส้นที่3คล้องเส้นที่2เส้นที่4นะคะคล้องเส้นที่3แต่เราจะใช้วิธีโดยการลอดเข้าไปในห่วงเส้นที่1นี้นะคะ ลอดเข้ามาเลย แล้วก็ดึงเอาปลายออกมา เล็กน้อยนะ แล้วก็ ล้วงปลายเส้นที่3ขึ้นมา ก็จะได้แบบนี้ นะคะ จากนั้นก็นำตังเหรียญมาวางได้เลย นี่นะคะ จากนั้นก็พับเก็บเหรียญโดย เส้นบนพับลงมานะคะ เส้นสั้นเส้นเดียวนะ ขวาไปซ้าย ล่างขึ้นบน ซ้ายสอดนะคะ แบบนี้เนาะ จากนั้นก็บีบกด ตรงนี้ให้เป็นรอยพับ จากนั้นก็พลิกกลับมานะคะ เราจะสอดเก็บเหรียญอีกหนึ่งครั้งโดยเส้นสั้นนะ สอดทั้งหมด4เส้นเลยค่ะ โอเค พอได้แบบนี้แล้วก็ บีบกดตรงนี้ดึงให้แน่นนะคะบีบกดให้เป็นรอยพับเลย แล้วก็พลิกกลับด้านมา เรามาทำฝั่งนี้นะคะ หยิบริบบิ้นด้านบนตรงๆนะคะ บิดเข้าหาตัว บิดขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็ปลายฝั่งนี้ บิดลงนะคะ บิดลงแล้วก็นำปลายสอดจากข้างนอกเข้าข้างใน นี่ ก็จะได้เป็นกลวยแบบนี้ นะคะ ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ โอเคบิด ขึ้นมา แล้วก็ ปลายนะคะบิดลงล่าง แล้วก็สอด จากข้างนอกเข้าข้างใน เราก็ทำแบบนี้ให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ โอเค ก็จะได้แบบนี้ นะคะ นี่นะคะพอได้แบบนี้แล้วก็หยิบเส้นบนนะคะลงมาเอานิ้วโป้งกดไว้ เรามาทำเส้นซ้ายมือนะคะ ซ้ายนี้นะ บิดขึ้นไปแบบนี้นะคะ ตรงๆเลยนะบิดขึ้นมา แล้วก็ด้านปลายนะคะบิดลงล่างแบบนี้ แล้วก็สอดจากข้างบนลงข้างล่าง นะคะ แล้วก็ดึง ประมาณนี้นะ ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ ริบบิ้นด้านบนบิดลงมา แล้วก็ด้านซ้ายนะคะบิดขึ้นไปแล้วก็ปิดปลายลงล่างแล้วก็สอด แล้วก็ทำแบบนี้ให้ครบทั้ง4เส้นเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะ ก็จัดนะคะจัดดูเก็บไหนไม่เท่าก็ ดึงเข้ามาอันไหนพองๆก็ดึงเข้ามาอันไหน รีบๆก็ดันขึ้นไปนะคะ โอเคนะคะได้ละ เราทำกลีบนี้นะ กลีบนี้นะคะเส้นยาวนะคะ บิด ไปทางด้านซ้าย บิดขึ้นนะคะจับปลายบิดขึ้นทางด้านซ้าย เราปลายนะคะบิดลง จะได้กลวยแหลมๆแบบนี้นะ นี่นะคะ ปลายนะคะตรงๆแบบนี้ บิดลงล่างนะคะ บิดลงล่างแบบนี้ แล้วก็สอด ใต้กลีบ สอดจากบนลงล่างนะคะ สอดใต้กลีบเมื่อกี้เนี่ยที่เราทำการสอดไป สอดไปเลย กลีบที่ได้ก็จะได้แหลมๆแบบนี้ นะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ ริบบิ้นด้านบนบิดไปทางด้านซ้าย ปลายบิดลงล่างนะคะแล้วก็ม้วนให้เป็นกรวยปลายแหลม แบบนี้นะ นะคะ ริบบิ้นด้านชี้ทางขวาบิดลงล่าง แล้วก็สอด จากข้างบนลงข้างล่างสอดใต้กลีบเมื่อกี้เนี่ยค่ะ แล้วก็ดึง ก็จะได้ปลายแหลมๆกลีบแหลมๆแบบนี้ นะคะแล้วก็ทำแบบนี้ให้ครบทั้ง4เส้น4มุมเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นก็หยิบปลายดึงมาให้เท่ากัน นะคะ แล้วก็พลิกกลับหลังมา แล้วก็สอดเก็บนะคะ เส้นยาว สอดขึ้นบน สอดเก็บตรงๆเลยค่ะ แบบนี้แหละง่ายๆนะคะ ไม่ยาก นี่นะคะก็ได้แล้ว ก็ดึงตรงนี้ให้แน่นอีกทีหนึ่งเนาะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนมีเทปใสก็ใช้เทปใสติดก็ได้นะคะ หรือจะไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้เดี๋ยวก็จะติด จะได้ไม่หลุดนะคะ มันก็ไม่หลุดหรอกความจริงอะแต่ว่าก็ติดไปงั้นเนี่ย ให้เขาให้มั่นใจนั่นเองนะคะ ไม่มีอะไรหรอก โอเคนะคะ จากนั้นก็ตัดปลายใช้กรรไกรนะคะ ตกแต่งตามที่เพื่อนๆมีเลยค่ะ ตัดแบบนี้นะคะ นี่กรรไกรซิกแซกนะ นี่นะคะ ตัดให้เหลือ นี่ นิดนึง ตัดขึ้นมาประมาณเซนหนึ่งอะค่ะ นับจากฐาน เนี่ยขึ้นไปนะคะ ฐานเนี่ยขึ้นไปเซนหนึ่ง หรือไม่ต้องถึงก็ได้ก็แล้วแต่ถ้าอยากได้ยาวก็ตัดขึ้นมายาวอยากได้สั้นก็ตัดลงไปนะคะสั้นๆโอเคเนาะ นี่นะคะ จากนั้นก็ใช้ ลูกปัด ตกแต่งด้วยลูกปัดอันนี้ เพื่อนๆมีแบบไหนก็ตกแต่งตามชอบได้เลยนะคะ นี่จะเป็นสีไหนแบบไหนก็ได้ ก็ใช้ปืนกาวยิงนิดนึงนะคะ แล้วก็ติด เสร็จแล้ว นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะโอเคไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ